ราชตายแล้ว ก็นำศพไปเผาทิ้งซะ
อย่าไปเคลียร์มัน อย่าไปเคลียร์มันอ่อน
กูจะดูว่ามันตายจริงหรือเปล่า
อย่าเคลียร์เจ้าเรามาก
ระวังระวัง
เนื้อมันเต้นดุบๆเนี่ยดู
อย่าเคลียร์เจ้าเรามาก
นำศพไปเผาทิ้งซะและเราอยากจะรู้ว่าภายในแผ่นดินกันตังยังมียักษ์ตนใดหลงเหลืออยู่อีกบ้าง
ภายในแผ่นดินกันตัง
อืม
มีพระมเหสีพร้อมด้วยพระธิดาทั้งสองพระองค์
พระธิดาทั้งสองพระองค์พร้อมกับมเหสีเพราะฉะนั้นเป็นคำสั่งไปนำตัวมาขึ้นเฝ้าเดี๋ยว
ใช่แล้ว
โอ้เดี๋ยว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 น้อง
นี้ ทำไมล่ะพ่อปิ่น
นี่น้องไม่รู้หรือไง
ทำไม
ธิดาของยักษ์ก็ต้องเป็นยักษ์ที่อย่าเอามาเลยถ้าเกิดมาเห็นพี่แล้วจะต้องมากินพี่กับพี่หมื่นพี่ขุน
ใช่
เอาเป็นว่าเสร็จแล้วก็กลับไปดินมิถิลาไปเถอะ
เดี๋ยวพ่อปิ่นกลัวเหรอ
ก็ใช่สิ
นี่พอยักษ์สั้นยักษ์ยาว
เฮ้ยไปเหยียบทำไมให้เกียรติศพด้วย
มันขวาง มันขวางทางอ่ะ น้ำอะไรเต็มเลยเนี่ย
เลือดเลือด
นี่ถามหน่อยทั้งสามพระองค์น่ะเป็นยักษ์หรือเปล่า
ว่ายังไง โอ้ พระมเหสีเนี่ยนะเป็นมนุษย์และโดยเฉพาะพระธิดาทั้งสองพระองค์เนี่ยเป็นมนุษย์เหมือนพระมารดาแล้วที่ข้อสำคัญเนี่ยนะสวยด้วย
อืม ทำไม สวยด้วยเหรอ
สวยมาก
อืม
เอางี้เราเอาเลยก็แล้วกัน
เอาไปไหนล่ะ
เอาไปอุ้ย
เอามาที่นี่ไง
พ่อปิ่นนะไม่ต้องยุ่งเลยทำไมฮะพอบอกว่าพระธิดาสวยไม่อยากเห็นเหรออยากเอามาขึ้นเฝ้าอย่างนั้นเหรอทำไมเมียแค่สามคนยังไม่พอยังจะเอาอีกเหรอ
โอ้ย
มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะมึงเป็นโกรธเป็นเครื่องอะไรเนี่ย
เออกูหึงแทนพี่สาวกูเพราะฉะนั้นเป็นคำสั่งไปนำตัวมาขึ้นเฝ้าข้าไม่ยอมทำตามเรามานพจะล้างไม่ให้เหลือแม้แต่ตนเดียว
ว่าไง ได้
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
บายแล้ว
ไม่ต้องสงสารพี่หรอกนะ
ทำไม สามคนไม่พอหรือไงล่ะ
พอแล้ว
ยักษ์น่ารัก
กูไม่ไหวนะปิ่นนะถ้าทำตัวอย่างเงี้ยมันแย่
เฮ้ยมึงเป็นอะไร
ไม่ต้องเลยคืนนี้นอนนอกห้องเลยนะไม่ต้องตามมาเลย
ไอ้พี่
ต้อง
ชมการแสดงกันต่อนะครับ